ครับ สั่งของเข้ามา <coughs> ได้แล้วนะครับ เป็นหูฟังนะครับบลูทูธมื้อนี้เราจะมาเปิด แกะกล่องนำกันนะครับ มันจะได้อิหยังเนี่ย เป็นบลูทูธรุ่นอะไร S อะไร M เนี่ยล่ะ สั่งมาทาง Shopee นะครับ โอ้ห่อมาดีเติบอยู่ แต่แต่แต่ ออกมาแล้ว เป็นหูฟังนะครับบลูทูธ ได้อีหยังแน่นอนบัดนี้ เดี๋ยวล่ะมันคือจะมาแกะยากแท้ เออได้แล้ว สั่งเข้ามานะครับ ในราคาสองร้อย มันเกือบสามร้อยแหละ ที่นี่เขาได้ส่วนลดนำนะครับ ส่วนลดไอ้ของทาง Shopee โปรโมชั่นเขานะครับ โอ้ได้ถุง <laughs> ถุงมาใส่พร้อม <laughs> แถมถุง หูฟังนะครับ โอ้ได้อันเดียว โอ้นี่ นี่แค่เนี้ย สาย ยู เอส บี คือว่าได้วะเออเนี่ย เขาว่ามันได้สาย ยู เอส บี มานำ ไว้ชาร์จ เนี่ยสาย ยู เอส บี โอ้ยหูฟังโอ้ยโดน เดี๋ยวละ นะครับ สาย ยู เอส บี หูฟังไว้ใส่ นะครับ หล่นหายไปจ่อยหนึ่งไม่ค่อยหาเอา มาแกะข้างในเบิ่งนะครับ ข้างในเป็นกล่องเนี่ยเนี่ย ลองใส่เบิ่งมืดไหม มันคือบ่ขึ้นล่ะ ต้องแกะนี่ออกก่อนบ่วะ เก่ามันพังเสร็จแล้ว เปลี่ยนใหม่ มีไฟบ่ล่ะสู ถือขางมันบ่ล่ะ เออ ขึ้นแล้ว เออ มีไฟมาพร้อม สีแดงนี่มันกำลังชาร์จ ไฟมาให้เจ็ดอยู่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมได้ส่วนลดนะครับ ได้ส่วนลดเป็นบริการของ Shopee เขาก็ส่วนลดก็อยู่ประมาณเหลือร้อย สองร้อยสิบหกบาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเชื่อม เชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อว่าคุณภาพเสียงมันจะดีขนาดใดนะครับ เพราะว่ามันเชื่อม เชื่อมต่อโดยระบบบลูทูธนะครับ